ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่นะครับ วันที่สี่ของบุญประทายข้าวเปียก วัดป่าด่านวิเวกเพื่อพี่น้องเฮา นะครับ มาทุกสารทิศนะครับ นำข้าวมาบริจาคให้กับองค์หลวงปู่นะครับ ที่วัดป่าด่านวิเวกนะครับ มาด้วยความเต็มใจนะครับ ผมมาด้วยความเต็มใจ นะครับ พี่น้องเฮากา มาซอยกันยกเข่ายก ข้าว ที่พี่น้องเขานำมาบริจาค ทั่วประเทศนะครับผม ทุกภาคทุกจังหวัดนะครับ นี่คือข้าวเปลียก บุญประทายข้าวเปลียกนะครับ นะครับนี่ กับวันที่สี่แหละครับผม วันที่สี่นะครับ รองข้าวเปลียกนะครับ แต่ว่าปีนี้จะได้ถึงห้าร้อยตันไหมนะครับแต่ว่าคิดว่าต้อง ต้องได้หลาย กว่าทุกๆปีนะครับอันนี้ก็เพิ่งเข้าสู่วันที่สี่นะครับ อ่านะครับ ก็ได้ เกือบสองร้อยตันแล้วนะครับเกือบสองร้อยตันแล้ว นะครับ ได้เกือบสองร้อยตันแล้ว นะครับ งานกะ คงจะไปเรื่อยๆนะครับ งานก็คงจะไปเรื่อยๆอ่าตามกำหนด ก็คงจะหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่า อ่าเฮาก็คาดเดาบ่ได้ว่า อ่าวันที่สิบสอง คือวันพระใหญ่ เอ่อเป็นมื้อที่หลวงปู่เพิ่นนะครับ จะสวด และจะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับคือวันที่สิบสองวันพระใหญ่นะครับว่า อ่าข้าวจะมีมาไหมหลังจากจบวันที่สิบสองหรือว่าวันพระใหญ่นะครับแต่ว่าองค์หลวงปู่บอกว่า ให้เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับการทำบุญนะครับไม่ต้องเร่งรัดนะครับไม่ต้องเร่งรัดใครพร้อมมาวันไหนก็มาวันนั้นนะครับ
ซื้อเบียร์ไปซื้อกินจักขวดเด้อมื้อแลง
เอ่อ เอ่อผู้ใดพร้อม
ของเจ้าของ
กะมา
ว่าบ่เด้ข่อยเจ้าบ่ซื้อข่อยกินจักเที่ยเด้อเหล้าโอเบียร์
มาได้นะครับโดยจะบ่รีบบ่ร้อนนะครับ เอ่อถ้าทำ
ถ้าเหล้าข่อยซื้อเจ้ากินบ่บ่เซาเด้อตะกี้
อ่าหน่อยวัน ก็คือเป็นคนใจแคบเพิ่นว่า
เจ้าบ่เคยซื้อเบียร์ข่อยกินได้ส่วนตัวเจ้าเงินส่วนตัวเจ้า
ถ้าทำอะไรต้องทำใจกว้างๆเหมือนกับทำบุญทำไปเรื่อยๆนะครับบุญกุศลนั้น
เจ้าต้องซื้อเงินส่วนตัวเจ้า
จะได้กลับขึ้นมาหา
บ่อีเจ้าซื้อข่อยข่อยว่าตัวเป็นเงิน
อ่าสู่พี่สู่น้องนะครับพี่น้องเฮากะจะได้ร่มเย็นนะครับจะร่มเย็น
ข่อยเจ้าซื้อ เออ ข่อยบ่รับเป็นเงินตัวเงิน
ตลอดไปนะครับตลอดไป
ข่อยสิรับเป็นตัวขวด
นะครับว่าครับพี่น้องเฮาทุกทุกท่านนะครับ
เป็นผู้เก็บไว้
เออเพราะว่าอ่า
ว่า เงินร้อยอันเรียกนั่นเจ้าเลยเด้อ
การทำบุญนั่นนะครับจะไม่มีการเลี้ยไรนะครับจะไม่มีการเลี้ยไร
นี่แม่นี่แม่
มีแต่ส่งข่าวให้กับ
ถามกิน
ญาติโยมพี่น้องนะครับพี่น้องของเฮา
ไปแจกเขาใส่ไปแจกเจ้าไปนั่น
ได้เข้ามาทำบุญร่วมกัน
ก็เพราะนั้นได้โรงเรียนเขาซื้อให้กิน
ในครั้งนี้นะครับก็
แต่ก็ไม่ทันได้
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องเฮาทุกทุกท่านนะครับเพราะว่าสิเป็นอาหารน้ำดื่มอืม
เจไม่แท้แน่ใส่
บ่ว่าจะเป็นกาแฟ ชาเย็นบริการฟรีครับพี่น้องบริการฟรีเด้อนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงทานทุกที่ ทุกอ่าหม่องนะครับคือเพิ่นจะมาตั้งโรงทานก็คือฟรีนะครับคือการมาทำบุญนะครับบุญบารมีนะครับบุญบารมีขององค์หลวงปู่ เอ่อ อ่าผู้ใดก็รู้จักนะครับวัดป่าดานวิเวก ตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ นะครับคือองค์หลวงปู่เพิ่นเมตตานะครับเมตตาทุกที่ ทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาโรงพยาบาลนะครับการศึกษานะครับ เพิ่นจะ นำเงินไปสร้างบ่ว่าสิสร้างโรงพยาบาล ทุกหม่องทุกจังหวัดนะครับทุกหม่องทุกที่ทุกจังหวัดบ่ว่าจะเป็นในด้านการศึกษาก็ให้ทุกโรงเรียนนะครับแล้วก็ผู้ยากไร้ สำหรับเขานี่ก็ มอบให้ผู้ยากไร้นำนะครับมอบผู้ยากไร้นำกระรอกกระแตอาหารป่านะครับหลังจากนั้นก็ ให้ผู้ยากไร้นะครับแล้วก็ ให้พี่ให้น้องผู้ที่ไม่มี ที่ทำกินหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพิ่นจะมอบให้ ที่เหลือเพิ่นก็ให้ลงสีไปนะครับลงสีเอ่อ แล้วแต่ลงสีที่ เมตตา คิดเป็นเงิน แล้วก็นำเข้ามาบริจาคให้กับหลวงปู่นะครับ นี่คือนโยบายของ หลวงปู่วัดป่าด่านวิเวกนะครับตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องเข้ามาทำบุญกับสาธุสาธุน้ำกันทุกๆท่านนะครับผมเพราะว่าสิเป็นลูกศิษย์ลูกหามาหลายภาคส่วนนะครับพี่น้องเขาก็มาแบกเข่าหลายนะครับภายในพี่น้องบ่ว่าที่ตำบลหนองเลิงตำบลสีชมพู นะครับทุกตำบลอยู่ใกล้ๆเพิ่นจะลังไหลแล้วก็ค่อยผัดกันมาซอย งานองค์หลวงปู่นะครับผมเข่านี่ก็มีเข่ากอพอหกเข่าเจ้าเข่าร่วมนะครับเพิ่นจะคัด มาหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ ผู้มาจากทางไกลนะครับก็ เอาน้ำเข่ามาบริจาคนะครับมาได้เข่าหลายกะ หลวงปู่กะเมตตานะครับ น้ำมันนะครับอุดรธานีกะสามสิบลิตรจังสิประมาณนั้นนะครับผม สามสิบลิตรยี่สิบลิตรแล้วแต่ไกลไกลเพราะว่าน้ำมันกะ กับเพิ่นกะได้รับมาบริจาคมาคือกันเพิ่นกับบริจาคต่อๆกันไปจังซั่นนะครับพี่น้องครับ นี่คือ วัดป่าดานวิเวกนะครับจะไม่มีการเลี้ยไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ พี่น้องเขาศรัทธากันมาเด้อนะครับ มาช่วยกันทำบุญนะครับปีละครั้ง นะครับปีละครั้ง เออขึ้นเดือนสามแปดค่ำแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็น อ่าสิบห้าค่ำนะครับมือบุญใหญ่เพิ่น นะครับ วันบุญใหญ่ เบิ่งลูกศิษย์ลูกหาที่เสียสละเวลานะครับมาซอยหลวงปู่เฮานะครับอ่าเก็บเขาเป็นกองเป็นกองกองใหญ่กองเท่าภูเขายิ่งจะดีเพิ่นว่านะครับพี่น้องเฮาจะได้ห่างมีดีได้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปก้าวหน้าก้าวหลังเพิ่นว่านะครับไปเรื่อยๆครับผมนี่ คนใจคนเดิมนะครับ บุญทุกครั้งต้องมาจากพี่น้องบ้านคลองเค็มตำบลหนองเลิงอำเภอโซ่พิอาอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับนะครับเป็นโรงทานน้ำโรงทานกาแฟ นะครับ มาเรื่อยๆ ลั่งไหลกันเข้ามานะครับ ขอพี่น้องเฮามีความสุขบุญรักษาเทวดาคุ้มครองกันเห็นคลิปนี้ครับผมเออวรวุฒิสดใสรายงานพี่น้องเฮาได้รับทราบนะครับ ขอบคุณและขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกๆท่าน สาธุสาธุสาธุ นะครับผม